Oh no. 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 วันนี้เสร็จดึกเลยอ่ะ ขอโทษนะ
ปกติ
อ๋อ ไม่ปกติถ้าเตะอย่างเงี้ย4 ทุ่มป่ะ
ห้าแล้วคุณก็เลท
อ๋อเหรอ
เก็บทรงอยู่ปะนะ
เกส <laughs> ตรงเนี้ย มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
โอ้ย
เออแล้วแบบเจอแล้วแบบอ้าว
พับพับพับ
คือมากันนึกว่าแบบเอ้ยเราจะมาแบบได้พูดคุยชิดแชทนิดนึงอ๋อเปล่า
หลับ
หลับนิ่งแหมคุยด้วยนะเดินเข้าไปคุยด้วยนะเนี่ยวันนั้นน่ะ
พูดอะไรบ้าง
ไม่พูดเลยหยิ่งเราหยิ่งเลยวันนั้นน่ะวันนั้นเราหยิ่งเต็มที่เลย
เรารักห้องน้ำเป็นพิเศษเลยอ่ะวันนั้นอ่ะ
โอ้วันนั้นนั่งใกล้ห้องน้ำเลย
ชักโครกเลย
เพื่อนๆทุกคนแบบพร้อมเข้าชาร์จเต็มที่ แล้วก็มีถุงห่อ
ห้อยหูห้อยหู
ห้อยหัวห้อยหัว
โอ้ย
ห้อยหัวคือ จำได้